สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหยุดเวลาณเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เวลาตอนนี้ 12:35 นาทีนะครับ มีทะเลหมอกให้ดูกันตั้งแต่เช้าเลยครับ อันนี้ก็คือทะเลหมอกกำลังไหลมาเลยนะครับ หมอกจะไหลมาตามช่องเขานี้นะครับผม ช่องเขาด้านขวามือนะครับ ของกล้อง ครับผมตอนนี้กำลังเนี่ยไหลมาเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย ไหลมาสักพักก็หายไปแล้วก็ไหลมาใหม่ บรรยากาศดีมากเลยครับผม บางช่วงไหลเข้ามาถึงในบ้านเลยครับ บรรยากาศที่นี่เป็นแนวส่วนตัวนะครับ private สุดๆเลยครับ บริเวณรอบบ้าน ก็จะมีบ้านของผู้จัดการที่ดูแลรีสอร์ทนะครับ อยู่หนึ่งหลัง แล้วก็ไม่มีบ้านคนเลยครับ มีบ้านหยุดเวลาอยู่หลังนี้หลังเดียวเลยครับผม โดดๆเลยครับผม ครับผมเนี่ยครับ อยู่สูงสุดของหมู่บ้านเล่ากี่ครับณตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ ทะเลหมอก หมอกก็จะไหลมาอย่างนี้ครับผม ในช่วงหน้าฝน หมอกจะไหลมางี้ บ่อยมากเลยครับผม อากาศบนเขาค้อฝนจะตกบ่อยครับ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปถึงประมาณเดือนตุลาคม ฝนจะตก ค่อนข้างตกบ่อยกว่าข้างล่างครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างชื้น เนี่ยครับ ตอนนี้ตั้งกล้องสดๆไว้นะครับ อันนี้ถ่ายจากซุ้มนั่งเล่นนะครับ เนี่ยครับหมอกก็จะไหลมาอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวสักพักก็จะเข้ามาแน่นหมดเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ถ้าเกิดเข้ามาข้างในนี้แล้วนะครับ หมอกครับ มองไปเห็นแม้แต่บ้านทางผู้จัดการที่เขาดูแลก็ยังมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมเดินออกมาข้างนอกนะครับ ให้เห็นชัดๆครับว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ นี่นะครับ บ้านหยุดเวลานะเขาค้อนะครับเป็นไงครับ มองไกลๆครับ เนี่ยครับ หมอกกำลังไหลมาเลยครับเนี่ยครับนี่ครับ สวยครับ สวยงามมากเลยครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวครับ บ้านหยุดเวลาณเขาค้ออยู่ในหมู่บ้านเล่ากี่ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ทะเลหมอกครับเนี่ยครับกำลังไหลมาแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไหลมาเงี้ยครับ เนี่ยครับดูนะครับตั้งกล้องไว้เฉยๆเลยครับผม ดูนะครับ เดี๋ยวมืดหมดเลยครับ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยนะครับ ที่ไม่ผ่านกล้อง วันนี้ หมอกลักษณะนี้มีประมาณ 3-4 รอบแล้วนะครับ เมื่อวานฝนตกครับ ตกมา2 วันแล้วครับ บนเขาค้อ แต่ไม่ตกหนักมาก ทางก่อนเข้าบ้านหยุดเวลานะเขาค้อจะเป็นทางคอนกรีตสลับกับทางลูกรัง ประมาณ 800 เมตรนะครับ ถ้าช่วงฝนตกอย่างนี้ รถโฟร์วีล ล้อใหญ่ขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเป็น รถ HUV รถ PPV ที่เป็น 4x4WD ถ้าไม่ใช่ล้อใหญ่ก็จะขึ้นลำบากครับ เพราะว่ามันจะถนนมันจะลื่นเป็นบางช่วงครับ แต่ว่าที่นี่เขามีรถ ของชาวบ้านในการรับส่งขึ้นมาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการขึ้นมาพักบ้านหยุดเวลา เนี่ยครับ หมอกก็จะไหลอย่างเงี้ยครับ สวยงามมากเลยครับ ก็ตอนนี้ยืนถ่ายอยู่ที่บ้านผู้จัดการ ที่เขาดูแลบ้านหยุดเวลาอยู่นะครับ ถ่ายจากบ้านเขามานะครับ นี่ครับหมอกก็ไหลมาแน่นหมดแล้วครับเนี่ย บางช่วงอย่างเช่น ที่ถ่ายเมื่อเช้านี้ไหลเข้ามาถึงในบ้านเลยครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เงียบสงบครับ ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวมาเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผู้จัดการที่ดูแลอยู่ที่นี่ใจดีมากครับ เห็นลูกค้า ที่มาพักที่นี่ชมผ่านเพจมาหลายท่านนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศ ข้างบนสุดนู่นที่เลยหลังคารถคันนี้ไปเป็นพระตำหนักเขาค้อนะครับ เราอยู่ต่ำกว่าพระตำหนักเขาค้อมองเห็นพระตำหนักเขาค้อ ใกล้ๆเลยแหล่งท่องเที่ยวใกล้เราสุดก็คือพระตำหนักเขาค้อนี่แหละครับ ถ้าได้ขึ้นไปเที่ยวบนพระตำหนักเขาค้อมองลงมาก็จะเห็นบ้านหยุดเวลา หลังนี้เลยนะครับ เนี่ยครับหมอกก็ลอยอยู่เงี้ยครับผม เนี่ยครับลอยอยู่เงี้ยครับ สวยงามมากเลยครับลอยตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย เขาบอกเมื่อวานก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่วันที่ผมมาฝนไม่ได้ตกหนักมาก ผมขึ้นมาก่อน ก็เลยขึ้นมาได้นะครับ แต่ตอนนี้ลงไม่ได้ครับ เพราะว่าดินมันยังไม่แห้งดี ต้องรอให้ดินแห้งดีก่อนครับ ค่อยลงกลับไปข้างล่าง ถ้าลงไปมันก็จะลื่นนะครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย หมอกมันก็จะลอยมาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงฝั่งนี้เป็นช่องเขานะครับ ช่องเขา ถ้าไปยืนตรงต้นยาง เลยต้นยางไปหน่อยนึง ตรงเทอเรสที่เขาวางไว้อะจะมองเห็นตัวเมืองเพชรบูรณ์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ หมอกก็จะไหลตามช่องเขาเนี่ยครับมา ก็จะไหลมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ไหลมาแล้วก็จะไหลกลับ เนี่ยหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เขาบอกมา สวยงามมากครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวครับผม ถ้ามาหน้าหนาวก็มีหมอก